ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนแค่เปลี่ยนความคิดชีวิตเขาก็เปลี่ยนเลยนะ <laughs> จะบอกให้ผัดหอยไฟลุกดอนหอยหลอดสมุทรสงคราม
ศาลเสด็จเตี่ย
กรมหลวงชุมพร
จังหวัด
สมุทรสงคราม
ของท้องถิ่น ดินแดนของเมืองสมุทร ถึงแม้
ที่นี่
ดีจริงๆนะครับจะบอกให้นั่น
ชายผู้นี้เดิมขายผลไม้แต่มีคนมาแนะนำให้ขายอาหารท้องถิ่นเขาก็ปรับมาขายผัดชาหอยหลอดที่ดอนหอยหลอดของจังหวัดสมุทรสงครามด้วยรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
เหนื่อยไหมอำนาจ
เหนื่อยมากเลยครับ
ผมขายดีเหนื่อยครับ
แต่ว่าชื่นใจครับ
แต่ชื่นใจเนาะ
มีลูกค้ามายืนคอยเป็นกำลังใจสู้ตายครับ
พอหอยหลอดหมดหรือหายากเขาก็เอาหอยลายมาผัด
คิดยังไงมาขายกับข้าว
มีพี่ที่สนิทกันเขาแนะนำเขาหาหอยมาให้หาทุกอย่างมาให้ผมโดยที่ว่าผมไม่มีอะไรเลยครับ
ทีแรกๆก็ไม่มีอะไรแต่พอผัดไปผัดมาเกิดไฟลุกในกระทะคนเดินผ่านไปผ่านมาก็สนใจมามุงดูที่สุดก็มามุงซื้อด้วยความสนใจ
เครื่องปรุงสูตร
ผมปรับเอาเรื่อยๆ
ต้องเอาไฟลุก
มันไปโดยปริยายครับรอจังหวะแล้วมันก็ขึ้นมาเองผมก็พัฒนามาเรื่อยๆจากที่ว่ามันขึ้นมาน้อยๆแล้วผมก็ลองเปลี่ยนมาเรื่อยๆครับทำยังไงให้มันขึ้นได้สูงที่สุดผมพยายามจะทำให้ร่มมันไหม้อยู่ครับเนี่ย
บ้างว่าอร่อยแปลกปากแต่บ้างว่าไม่อร่อยก็แล้วแต่แต่ละปากแต่ต้องให้กำลังใจเขาด้วยเพราะเขาสู้ชีวิตมีลูกๆอีก2คนช่วยเป็นลูกมือด้วย
มาครั้งนี้ดูแต่ TikTok พอดีผ่านมาแวะไปทำบุญที่วัดกะหลงก็เลยเลี้ยวเข้ามา
มาบ่อยมาดูไฟลุก <laughs> ชอบไฟลุกครับ <laughs> ไม่เคยเจอครับ
ร้านนี้ยิ่งน่าสนับสนุนโหสุดยอดเลย แจ๋วเลยครับอย่างนี้ผมชอบ
ดอนหอยหลอดแห่งนี้
พี่น้องได้มาพักผ่อนหย่อนใจกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สรุปให้ดีๆอย่างนี้ว่าแค่เปลี่ยนปรับความคิดจากขายอย่างหนึ่งมาขายอีกอย่างหนึ่งชีวิตเขาก็เปลี่ยนทันทีดังแล้วผัดหอยไฟลุกที่ดอนหอยหลอดขอรับ
ที่นี่
รังกุมา
เย่เย่เย่
สุขใจกะไรนี่ได้มาเมืองดีสมุทรสงครามเมืองนี้ขึ้นชื่อลือนามสมุทรสงครามแต่บรรพกาลขอลูกขอหลานจงสืบสานต่อไป ข่าวดีๆกับพี่คำรณลองมาชิมแล้วจะรู้ว่าหอยไฟลุกรสชาติปานใดดอนหอยหลอดสมุทรสงครามนะ <laughs> จะบอกให้
สุขใจกะไรนี่ได้มาเมืองดีสมุทรสงครามเมืองนี้